ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ GEEK TiNO อีกแล้วนะฮะมาในวันนี้นะครับผมก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจมานำเสนออีกแล้วนะครับโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็เป็นทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาเองอีกแล้วนะฮะแล้วสิ่งที่จุดประกายไอเดียของผมนี่คือ One Piece Magazine เล่มที่ 10 นะครับซึ่ง One Piece Magazine เล่มที่ 10 เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างกับเรามากๆนะฮะแล้วจากมุมตอบคำถามช่วงที่ผ่านมาที่มีคนถามถึงเรื่องราวของการ์ตูนวันพีซที่ใกล้จะจบเนี่ยที่เหลือเวลาอีก5ปีเนี่ยอาจารย์เขาก็ได้บอกนะครับเรื่องเกี่ยวกับสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซเนี่ยที่อาจารย์เขาเคยพูดไว้นานแล้วเนี่ยในตอนแรกเนี่ยแฟนๆวันพีซหลายคนก็คิดว่าอาจจะเป็นสงครามภาควาโนะหรือเปล่าแล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยก็น่าจะคิดเช่นนั้นนะครับแต่เผอิญว่าณปัจจุบันเนี่ยสงครามภาควาโนะเนี่ยมันก็ดำเนินไวมากๆนะฮะไวจนผมคิดว่ามันไม่น่าจะดูยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่นะฮะแต่ที่อาจารย์ตอบมาเนี่ยก็คือสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นจะเกิดขึ้นหลังภาควาโนะนี่ก็คือมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะฮะในหลายๆประเด็นเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลังจากจบภาคไคโดแล้วก็บิ๊กมัมไปเนี่ยก็อาจจะแบบลูฟี่จะต้องไปบวกกับพวกรัฐบาลโลกอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันก็ดู make sense อยู่นะครับการบวกกับรัฐบาลโลกเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นระดับโลกวันพีซเลยก็ว่าได้นะฮะก็น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรนั่นแหละครับโอเคแต่เนื้อหาที่ผมกล่าวมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่ประเด็นของเนื้อหาในคลิปนี้อยู่ดีนะฮะโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งจาก One Piece Magazine เล่มที่ 10 นั่นแหละครับโดยสิ่งที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับประเด็นของเรื่องหมวกฟางนั่นเองนั่นคือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สวมหมวกฟางนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์แชงคูสลูฟี่รวมถึงหมวกฟางที่แมริจัวเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยและประเด็นสำคัญนั่นก็คือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไปทำลายเกาะมนุษย์เงือกจากคำทำนายของมาดามชอลลี่ด้วยนะฮะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแฟนๆวันพีซเนี่ยค่อนข้างที่จะถกเถียงกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะฮะบ้างก็มีแบบว่าเฮ้ยลูฟี่จะไปทำลายเกาะมนุษย์เงือกเพราะเหตุผลอะไรบางอย่างบ้างก็แบบว่าอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ที่แบบสวมหมวกฟางเพราะในคำทำนายของมาดามชอลลี่เนี่ยก็เป็นผู้ชายเงาเงาสวมหมวกฟางก็จะเป็นคนอื่นก็ได้ที่ไปทำลายเกาะมนุษย์เงือกนะฮะแต่ในเมื่อวันพีชแมกกาซีนเล่มที่ 10เนี่ยอาจารย์โอดะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะฮะคนที่ทำลายเกาะมนุษย์เงือกตามคำทำนายของมาดามชอลลี่คนนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นลูฟี่นะฮะซึ่งมันก็เป็นลูฟี่ในอนาคตแต่เราก็ยังไม่ทราบว่าสิ่งที่เขาจะทำนั้นทำไปเพื่ออะไรกันแน่นะฮะโดยเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีนี้ก็เป็นเกี่ยวข้องกับสามอาวุธโบราณนั่นแหละครับโดยที่สามอาวุธโบราณนี้เนี่ยจะหยิบยกในประเด็นที่ผมเคยทำไว้แล้วในคลิปนี้นะฮะโอเคคลิปนี้นะครับโดยในคลิปนั้นเนี่ยผมได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติตัวละครหรือ inspiration จากตัวละครของ5โกโรเซนะฮะซึ่งมันเป็นบุคคลสำคัญในอดีตของประวัติศาสตร์โลกแห่งความจริงเลยนะฮะไม่ใช่โลกวันพีซ แล้วในท้ายคลิปเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเรื่องราวของสามอาวุธโบราณแต่เป็นสามอาวุธโบราณในสเกลที่ค่อนข้างที่จะระดับโลกมากๆนะฮะโดยสามอาวุธโบราณเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่จะมากีดกันเสรีภาพความเสมอภาคและก็พาราดอนภาพในโลกวันพีซนะฮะก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในโลกวันพีซเนี่ยโดนแบ่งออกเป็น4ภูมิภาคนั่นก็คือ North Blue East Blue West Blue และก็ South Blue นะฮะซึ่ง4ทิศนี้เนี่ยไม่สามารถเดินทางถึงกันได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยไม่ได้มีตังค์หรือรวยที่พอจะซื้อเรือที่ด้านใต้นั้นมีหินไคโรอย่างรัฐบาลโลกอะไรพวกนี้เนี่ยจะสามารถทำได้รวมถึงกำแพงหินขนาดยักษ์ที่เรียกว่าแกรนด์ไลน์และก็เรดไลน์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณตอนนี้เนี่ยฮะมันมีอยู่2อย่างแล้วนะครับที่จะมากีดกันเสรีภาพของประชาชนในโลกวันพีซนะฮะนั่นก็คือคามเบลนะฮะทะเลที่มีแต่เจ้าสมุทรแต่มันน่าแปลกใจตรงที่ว่าทำไมมันเป็นเส้นตรงได้ขนาดนั้นนะฮะซึ่งมันดูเหมือนถูกสร้างโดยใครบางคนนะครับถ้านี่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชิราโอชิผู้ที่เป็นอาวุธโบราณโพไซดอนเนี่ยที่สามารถควบคุมเจ้าทะเลได้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดชิราโอชิสามารถควบคุมเจ้าทะเลได้แล้วเนี่ยก็สามารถทำเช่นเดียวกับคามเบลได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะปลดปล่อยคามเบลก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนที่กีดกันเสรีภาพต่อมานั่นคือ Red Line และก็ Grand Line นะครับประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเดาง่ายนะครับเพราะว่าหนึ่งในสามอาวุธโบราณที่มีพลังทำลายอานุภาคสูงเนี่ยนั่นก็คือพลูตันนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดอาวุธโบราณโพไซดอนเนี่ยสามารถเอาส่วนที่เป็นคามเบลออกได้เนี่ยอาวุธโบราณพลูตันที่มีพลังทำลายล้างสูงเนี่ยก็สามารถเอา Red Line และก็ Grand Line ออกได้เช่นเดียวกันนะครับในเมื่อสิ่งที่จะมากีดกันเสรีภาพในโลกวันพีซ2อย่างใหญ่ๆเนี่ยมันต้องแก้ด้วย2อาวุธโบราณเหมือนกันเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าสิ่งที่มากีดกันเสรีภาพในโลกวันพีซอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็อาจจะต้องแก้ด้วยอาวุธโบราณยูเรนัสก็เป็นได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมพูดไปเลยเนี่ยมันก็จะดูย้อนแย้งกับทฤษฎีที่ผมเคยทำเอาไว้ว่ายูเรนัสนั้นอาจจะเป็นโมโมโนสุเกะหรือเปล่านะฮะมันก็ยังมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรานั้นยังไม่ทราบพลังที่แท้จริงของยูเรนัสนั่นเองนะฮะแล้วอย่างชื่อของอาวุธโบราณยูเรนัสเนี่ยก็มีที่มาจากเทพปกรณัมนะฮะอูรานอสนะครับเทพแห่งท้องฟ้านั่นเองแต่เราพอที่จะรู้บางส่วนว่าอย่างโมโมโนสุเกะเนี่ยมังกรจักรพรรดิเนี่ยเขาสามารถสร้างก้อนเมฆและทำให้แบบบินขึ้นไปในท้องฟ้าได้แต่เรายังไม่รู้สเกลพลังที่แท้จริงว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกบ้างกับแบบก้อนเมฆเหล่านั้นนะฮะที่เขาสร้างมาโดยมังกรจักรพรรดินะครับแล้วในความหมายของมังกรจีนหรือมังกรจักรพรรดิเนี่ยก็เป็นเทพแห่งฟ้าดินอยู่แล้วนะฮะซึ่งมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับความหมายของอูรานอสนะฮะซึ่งเป็นเทพแห่งท้องฟ้านะครับโอเคพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเราพอที่จะสรุปได้แล้วนะครับว่ายูเรนัสเนี่ยอาจจะหมายถึงโมโมสุเกะก็ได้นะครับที่เป็นมังกรจักรพรรดิจีนที่สามารถควบคุมลมฟ้าอากาศได้นะฮะโดยที่เป็นพลังที่แท้จริงของเขาอะไรประมาณนี้นะฮะพอเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเรื่องราวของยูเรนัสหรือโมโมสุเกะเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับ เรื่องที่ลูฟี่หรือชายสวมหมวกฟางเนี่ยจะไปทำลายเกาะมนุษย์เงือกเลยครับณตรงนี้เนี่ยเราต้องพูดถึงปริศนาอีกหนึ่งอย่างที่อยู่บนเกาะมนุษย์เงือกนะฮะนั่นก็คือเรือโนอาห์นั่นเองนะครับโดยที่เรื่องราวของเรือโนอาห์เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะฮะก็คือเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับแต่หนังสือคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีอยู่จริงในโลกวันพีซนะฮะนั่นก็คือหนังสือที่คูมะนั้นถืออยู่นั่นเองและคำว่าไบเบิลนั้นเราก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่งในภาควาโนะนั่นก็คือยามาโตะนั้นก็เอาหนังสือที่เป็นบันทึกการเดินเรือของโอเด้งนั้นถือว่าเป็นไบเบิลประจำตัวของตนนะครับหรือว่าเป็นหนังสือประจำตัวของเขานั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเรื่องราวของเรือโนอาห์ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะดูเหมือนนิทานเรื่องนึงนะครับไม่ต่างกับชาดกที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเลยอะไรประมาณนี้นะฮะนิทานชาดกอะไรพวกนี้นะฮะแต่การที่อาจารย์โอดานั้นเอาเรื่องราวของเรือโนอาห์เนี่ยเข้าไปสอดแทรกในการ์ตูนเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะหยิบยก inspiration เรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลในโลกความเป็นจริงเนี่ยมาสอดใส่ในโลกวันพีซนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวของเรือโนอาห์คร่าวๆแล้วกันนะครับโดยในพระคัมภีร์เนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่าเพื่อช่วยครอบครัวของโนอาห์โดยที่โนอาห์เนี่ยเป็นชื่อคนนะฮะและก็รักษาสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ไว้ให้โนอาห์เนี่ยประกอบเรือให้เสร็จนะครับโดยเรือนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่าเรือโนอาห์นั่นแหละนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าก็ทรงดลบันดาลให้ฝนตกหนัก 40 วัน แล้วก็เกิดน้ำท่วมแผ่นดินเป็นเวลา 150 วัน จนผู้คนและสิ่งมีชีวิตทั่วโลกเนี่ยตายจนหมดสิ้นนะครับพระเจ้าจึงกระทำให้น้ำลดลงในอีก 150 วัน แล้วแผ่นดินจึงแห้งนะฮะคือเปรียบเสมือนเป็นการ reset โลกแบบเอาสิ่งมีชีวิตที่แบบคนเริ่มแบบโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ให้ตายไปหมดแล้วก็ reset ใหม่นะครับอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับคือเนื้อหาของสิ่งที่ผมจะสื่อในทฤษฎีของคลิปนี้นะฮะนั่นคือ3ภัยพิบัติโลกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าในอดีตคนที่ถือครองอาวุธโบราณโพไซดอนเนี่ยเป็นคนที่สร้างคามเบลขึ้นมาแล้วคนที่ถือครองอาวุธโบราณพลูตันเนี่ยเป็นคนสร้างแกรนไลน์และก็เรดไลน์ขึ้นมามีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าผู้ที่เคยถือครองอาวุธโบราณยูเรนัสในอดีตเนี่ยจะเป็นคนสร้างฝนจำนวนมากขึ้นมานะฮะทำให้โลกวันพีชเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำนะฮะเฮ้ยณตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสเกลมันใหญ่กว่าที่ผมเคยคิดเอาไว้มากนะฮะอย่างในคลิปก่อนเนี่ยผมก็คิดไว้ว่าเฮ้ยยูเรนัสเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนที่ควบคุมสภาพอากาศจึงทำให้เกิดแบบลมแรงฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจในการเดินทะเลหรือเปล่าทำให้คนแบบถูกจำกัดเสรีภาพนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมองในมุมตำนานของเรือโนอาห์แล้วเนี่ยคือมันหมายถึงพื้นที่น้ำทั้งหมดในโลกวันพีชจำนวนมากเลยนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันว่าในโลกวันพีชเนี่ยพื้นที่ส่วนมากนั้นเป็นทะเลนะฮะหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าก่อนที่จะมีการสร้างคามเบลแกนไลน์แล้วก็เรดไลน์ขึ้นมาเนี่ยในอดีตนะครับน้ำในโลกวันพีชเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับก็คืออาจจะไม่เหมือนณปัจจุบันก็คือเป็นเกาะเป็นเกาะนะฮะแต่อาจจะแบบเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ผู้คนนั้นสามารถใช้ชีวิตได้บนพื้นดินส่วนมากนะฮะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าในโลกวันพีชเนี่ยมันมีน้ำเป็นส่วนมากเนี่ย สิ่งมีชีวิตที่อาจจะได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือเผ่ามนุษย์เงือกนั่นเองครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าที่เกาะมนุษย์เงือกเนี่ยหรือว่าอาณาจักรริวงูเนี่ยก็มีปราสาทรูปมังกรจักรพรรดิอยู่ด้วยนะครับน่าจะหมายถึงเทพที่สามารถสร้างฝนและทำให้น้ำในโลกวันพีซนั้นเยอะขึ้นมาก็ได้นะครับซึ่งก็คือมังกรจักรพรรดิคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นยูเรนัสในอดีตนะฮะรุ่นเดียวกับคนที่สร้างคามเบลสร้างแกนไลน์เรดไลน์ก็เป็นได้นะครับเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเรื่องราวที่ลูฟี่นะจะต้องไปทำลายเกาะมนุษย์เงือกเลยครับก็อย่างที่ผมกล่าวไว้ในช่วงประมาณกลางคลิปนะครับถ้าเกิดว่าพลูตันเนี่ยเอาไว้ทำลายแกนไลน์เรดไลน์ชิราโฮชิผู้เป็นอาวุธโบราณโพไซดอนเนี่ยเอาไว้แบบจัดการสลายคามเบลอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยผู้ที่เป็นยูเรนัสคนปัจจุบันเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้อง ทำให้สภาพอากาศนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมรวมถึงน้ำทะเลที่เคยท่วมด้วยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ายูเรนัสเนี่ยสามารถทำให้น้ำลดลงได้เนี่ยเหมือนแบบเรื่องราวของเรือโนอาห์เนี่ยคือประเทศทุกประเทศที่ลูฟี่เคยไปมาไม่ว่าจะเป็นอาราบัสตาวาโนคุนิเรโดซาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเมื่อน้ำทะเลมันลดเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ได้นะครับเสมือนว่ามันตั้งอยู่บนยอดเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าน้ำทะเลมันลดลงแล้วแต่อย่างเกาะมนุษย์เงือกเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังลอยอยู่ในน้ำอยู่ในฟองลูกโป่งได้อยู่อีกหรือเปล่านะฮะคือง่ายๆว่าถ้าเกิดน้ำทะเลลดเนี่ยเกาะมนุษย์เงือกนั้นอาจจะร่วงก็เป็นได้นะครับถึงณตอนนั้นแล้วเนี่ยเรือโนอาห์นั้นอาจจะจำเป็นต่อผู้คนบนเกาะมนุษย์เงือกในการอพยพนะฮะก็เป็นได้นะครับคือผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยกูคิดได้ยังไงวะเนี่ยนะฮะคือเอาตามตรงนะฮะเนื้อหาในคลิปนี้มันก็เป็นเพียงทฤษฎีนะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะฮะแต่ว่ามันก็เป็น story ที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งมันเป็นสเกลในระดับที่ทำให้ผู้คนที่อ่านการ์ตูนวันพีซเนี่ยว้าวกันทั้งโลกแน่นอนนะครับโอเคนะครับส่วนเนื้อหาของทฤษฎีเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับช่วงตอบคำถามวันพีชและ โอเคคำถามแรกนะครับเนื่องจากหลายๆคำถามเนี่ยมันคล้ายคลึงกันผมก็พยายามหยิบมาสักอันหนึ่งละกันนะฮะโดยอันนี้นะฮะเผ่ามิงก็คือยูเรนัสเหรอครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับแต่น่าจะเกี่ยวพันกับผู้ที่เคยเป็นยูเรนัสมาก่อนถ้าเกิดว่าองค์หญิงเงือกในอดีตเนี่ยเคยเป็นโพไซดอนมาก่อนแล้วถ้าเกิดว่าโมโมสุเกะเนี่ยเขาคือยูเรนัสเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ว่าต้นตระกูลของตระกูลโคสึกิเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นยูเรนัสก็เป็นได้และผู้นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเผ่ามิงเอาไว้ก็ได้ในส่วนของ detail ลึกๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถทราบได้แน่ชัดนะครับว่าทำไมต้นตระกูลของโคสึกิเนี่ยถึงช่วยเผ่ามิงเอาไว้แล้วช่วยจากอะไรแล้วทำไมถึงเอาไปวางไว้บนหลังช้างนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคำถามนี้นะครับน่าจะมาจากคลิป ปฏิวัติและก็สงครามเย็นนะครับโดยคำถามมีอยู่ว่ามังกรฟ้าคือราชวงศ์อังกฤษไงครับส่วนรัฐบาลโลกก็สหรัฐอเมริกาโดยสหรัฐเนี่ยเป็นผู้คุมกฎของโลกโดยมีราชวงศ์อังกฤษเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวครับและมันก็ยังคล้ายๆกับแนวคิดที่ผมคิดไว้อยู่บ้างแล้วด้วยนะฮะนั่นก็คือท่านอิมเนี่ยอาจจะหมายถึงราชวงศ์อังกฤษนะครับที่อย่างที่ทราบนะครับว่าผู้ที่ปกครองราชวงศ์อังกฤษณปัจจุบันนั่นก็คือควีนอลิซาเบธนะครับแล้วก็ท่านอิมเนี่ยก็คืออิมุนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นผู้หญิงอีกด้วยซึ่งแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับสมัยที่จักรวรรดิอังกฤษนั้นครองโลกเนี่ยมันมีสิ่งที่จักรวรรดิอังกฤษนั้นเคยสร้างเอาไว้แล้วมันก็ยังเป็นปัญหามาจนถึงทุกวันนี้นั่นคือการสร้างเขตแบ่งดินแดนนะฮะก็คือว่าประเทศอังกฤษเนี่ยคือเขาขีดเส้นประเทศให้เองเลยนะฮะโดยที่ไม่สนว่าชนพื้นเมืองนั้นเคยเป็นชาติอะไรอะไรมาก่อนนะฮะจนปัจจุบันก็ยังมีปัญหาเรื่องข้อพิพาทดินแดนจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วถ้าหากถามว่าเผ่ามังกรฟ้าเป็นใครนะฮะในโลกใบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นราชากษัตริย์ของทุกประเทศทั่วโลกเลยนะฮะเพราะพวกเขาเหล่านี้เนี่ยถือว่ามีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมายนะครับในบางประเทศซึ่งมันก็เช่นเดียวกับเผ่ามังกรฟ้านะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องเอามาอยู่รวมกันเฉยๆนะครับแต่ว่าสามารถทำอะไรเหนือกฎหมายได้นั่นเองนะครับและราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือราชวงศ์อังกฤษนะครับผู้อยู่เหนือเผ่ามังกรฟ้าทุกคนนะครับก็คือควีนอลิซาเบธนั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับหรือว่าลูกเรือคนที่10อาจจะเป็นเอ็กเรกทั้งเนื้อเรื่องตอนนี้ทั้งรูปลักษณ์จากคำพูดของลูฟี่ที่เคยพูดไว้ในต้นเรื่องนะครับว่าเขาจะมีลูกเรือสัก10คนอะไรประมาณนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากเลยนะครับว่าจะมีลูกเรือคนต่อไปอีกแต่ผมไม่คิดว่าเป็นเอ็กเรกนะฮะคือทุกคนเลยนะครับในเรือของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยคือเขามีค่าหัวแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะไม่มีที่ไปอย่างแน่นอนต่อให้เขาอยู่ที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยก็อาจจะต้องโดนตามล่าได้นะฮะจากรัฐบาลโลกจากทหารเรือแต่เอ็กเรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขานั้นเป็นทหารเรืออยู่แล้วนะฮะเป็นทหารเรือหน่วยซอสนั่นเองการที่เขามาเป็นโจรสลัดหรือมีใบค่าหัวต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้นะครับที่ถูกออกโดยรัฐบาลโลกซึ่งการที่เขามาเป็นโจรสลัดแล้วมีค่าหัวอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแผนของกองทัพเรือก็เป็นได้นะฮะถึงเอ็กเรกนั้นจะไม่เข้ากับฝ่ายไคโดอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นทหารเรือหน่วยซอสอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับถ้าเกิดจะเป็นเอ็กเรกแต่ในใจเนี่ยผมแอบเชียร์ผู้หญิงที่เป็นผีน้อยเพโรน่าอยู่นะครับ ต่อมานะครับคำถามที่4ผมอยากทราบว่าหลังจบภาควาโนะพี่คิดว่าจะมีจักรพรรดิคนใหม่เกิดขึ้นไหมครับและถ้ามีพี่คิดว่าจะมีใครบ้างล่ะครับโดยส่วนตัวนะฮะอันนี้คือผมไม่รู้ผมคนเดียวหรือเปล่านะฮะที่คิดว่าในเมื่อโรเจอร์นะฮะเป็นคนที่เริ่มยุคทองของโจรสลัดเนี่ยผมคิดว่าลูฟี่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่จบยุคสมัยของโจรสลัดก็เป็นได้ ด้วยความที่อาจารย์โอดะได้บอกว่าสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะเริ่มหลังวาโนะคุนิมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าหลังจบภาควาโนะนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีการปรับขั้วอำนาจใหม่หมดเลยอาจจะแบบไม่ได้มีสี่จักรพรรดิอีกแล้วก็ได้นะครับพอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าระยะเวลาในการที่วันพีชจะจบเนี่ยมันก็น่าจะเหลือไม่นานแล้วนะฮะเนื้อเรื่องมันก็น่าจะรีบเร่งเข้าสู่สงครามครั้งที่ใหญ่ครั้งสุดท้ายเลยนะครับไม่น่าจะมีการแบ่งขั้วอำนาจกันแบบเดิมอีกแล้วนะฮะ โอเคครับคำถามสุดท้ายดูเหมือนว่าจะค่อนข้างยาวหน่อยนะฮะหรือว่าโพนิกลีฟที่วาโนะจะบอกความลับของยูเรนัสหรือไม่ก็เบาะแสของโพนิกลีฟก้อนสุดท้ายล่ะอย่าลืมนะครับว่าสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นไปได้มั้งหวังว่าคนแก่ๆที่สักลายบนหัวอาจจะเป็นสกอปเตอร์เกียร์บันก็ได้มั้งหรือไม่ก็คนที่นั่งกินเหล้าคอกัสอาจจะเป็นสกอปเตอร์เกียร์บันเรื่องโพนิกลีฟอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยูเรนัสนั่นแหละครับและก็ยูเรนัสนั้นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับต้นตระกูลของตระกูลโคสกิอีกด้วยนะฮะเช่นเดียวกับเรื่องราวของโพไซดอนที่แบบเกี่ยวเนื่องกับต้นตระกูลของราชามนุษย์เงือกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วถ้าถามถึงสกอปเตอร์เกียร์บันเนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็ไปเจอบทวิเคราะห์ของฝรั่งมาเหมือนกันนะครับโดยที่ตอนที่1เนี่ยเป็นการเปิดตัวโกลดีโรเจอร์นะฮะหรือว่าราชาโจรสลัดของเรานั่นเองส่วนมังงะตอนที่500เนี่ยเป็นการเปิดตัวซิลเวอร์เรลี่นั่นเองนะครับนั่นก็คือรองกัปตันกลุ่มโรเจอร์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าตอนที่ 1,000 เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกดตัวสกอปเตอร์เกียร์บันมาก็เป็นได้นะฮะอันนี้คือเป็นบทวิเคราะห์ของใน Reddit นะครับผมไปเจอมานะฮะซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมังงะมันดำเนินเรื่องมาถึงมังงะตอนที่990แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอีก10ตอนเท่านั้นนะครับที่เราจะทราบว่าตอนที่ 1,000 เนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเราหรือเปล่าซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสกอปเตอร์เกียร์บันก็เป็นได้นะครับ